สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านวันนี้เป็นวันพระนะคะเจ๊เกียวขอเสนอเป็นคลิปเกี่ยวกับวัดนะคะหรือเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เช่นเดิมนะคะครั้งนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดนครปฐมกันเลยค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เรียกว่า ปฐมเจดีย์ค่ะ ที่มีคู่บ้านคู่เมืองนะคะมานานแสนนาน อยากให้เพื่อนๆนะคะได้ชมกันนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ และนี่เป็นส่วนของภายในขององค์ปฐมเจดีย์นะคะเพื่อนๆลองดูกันสิคะว่าสวยงามมากเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคู่บ้านคู่เมืองของไทยเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะแวะไปนครปฐมขอเรียนเชิญเลยนะคะไปแวะไหว้ องค์ปฐมเจดีย์กันนะคะได้บุญได้กุศลด้วยค่ะอีกทั้งรายได้เข้าวัดนะคะยิ่งได้บุญใหญ่เลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะยาวนิดหนึ่งนะคะเพื่อความสุขสดชื่นแก่เพื่อนๆนะคะทำมันด้วยใจจริงเลยค่ะอยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมกันนะคะ เจ๊เกียวขอมอบนะคะ ความประทับใจเป็นบุญตาให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้ สาธุในสายบุญค่ะ มีโอกาสอย่าลืมนะคะ แวะมาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์กันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากเจ๊เกียว ชาแนล รักเที่ยวค่ะ วันนี้วันพระด้วยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เจ๊เกียวจะขอพรนะคะ สวดมนต์และแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ ให้ได้รับบุญกันไปนะคะ ด้วยความสุขความเจริญนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สดชื่นสมหวังตลอดไปนะคะ ขอบุญนี้จงบังเกิดแด่เพื่อนๆทุกคนค่ะ จากเจ๊เกียว ชาแนล รักเที่ยวนะคะ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ ด้วยความสุขสดชื่นสมหวังจงมีแด่เพื่อนๆทุกคนค่ะ จากเจ๊เกียว ชาแนล รักเที่ยวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอสุขสวัสดีจงบังเกิดแด่เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ